ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ สมน้ำหน้าผู้ชาย ขอให้สูญพันธุ์ไปเถอะ หน้าตาก็ดีแต่ทัศนคติแย่มาก คุณคะ หาอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องมายุ่ง
ของหายหรือเปล่าคะ
ใช่ แล้วคุณเห็นกระเป๋าตังค์ผมหรือเปล่า
ใบนี้หรือเปล่าคะ
เฮ้ย นั่นกระเป๋าตังค์ผมนี่
พอดีฉันผ่านมาแถวนี้อ่ะก็เลยเห็น ขอตัวนะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ ของในกระเป๋าผมอ่ะผมยังไม่ได้เช็คเลยนะ ไม่รู้ว่าข้างในหายหรือเปล่า
อ้าวคุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะคนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจ
ตลกละถ้าฉันจะเอาของของคุณนะฉันจะมานั่งรอคุณทำไม ตั้งแต่ฉันเก็บได้จนถึงคุณมาเนี่ยฉันยังไม่ได้เปิดกระเป๋าตังค์คุณเลยนะ
เด็กส่งอาหารแบบคุณอ่ะผมจะไว้ใจได้ยังไง
เด็กส่งอาหารแล้วไงเหรอ เพราะฉันเป็นเด็กส่งอาหารคุณเลยมองฉันไม่ดีงั้นสิ
พนักงานส่งอาหารอย่างคุณอ่ะ เงินเดือนจะสักเท่าไหร่กันเชียว
จะเงินเดือนเท่าไหร่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริต ทำไมเพราะฉันใส่ชุดฟอร์มส่งอาหารเหรอ คุณเลยมองฉันเป็นคนไม่ดีฉันจะบอกอะไรให้นะ คุณไม่มีสิทธิ์จะดูถูกอาชีพคนอื่นเพราะทุกอาชีพก็มีเกียรติเหมือนกัน ฉันเก็บกระเป๋าตังค์คุณได้แทนที่จะขอบคุณฉัน แต่กลับมาแสดงกิริยาถอยๆ
แล้วทำไมผมถึงต้องขอบคุณคุณด้วยล่ะ
หน้าตาก็ดีแต่ทัศนคติแย่มาก คนที่ทำความดีคนที่เก็บของให้คุณไม่สมควรได้รับเกียรติไม่สมควรได้รับคำขอบคุณแค่เพราะเขาเป็นพนักงานส่งของเหรอ
ใช่
ได้ ถือว่าฉันไม่ได้เก็บแล้วกัน
นี่
ทำอะไรอ่ะไป
จะปล่อยได้ยังไงล่ะคุณทิ้งกระเป๋าตังค์ผมคุณก็ต้องชดใช้สิ
ทำไมฉันต้องชดใช้ด้วยของที่ฉันเก็บได้แล้วพอไม่อยากได้ฉันก็ขว้างทิ้งแค่นั้นเอง ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่
จะปล่อยไม่ปล่อยไม่
ไม่ ไม่
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้
โอ๊ย
สมน้ำหน้า ผู้ชาย ขอให้สูญพันธุ์ไปเถอะ พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วยผมยกรถทีขาผม โอ้ย โอ้ย
ผมขอโทษนะครับ ที่ขับรถตัดหน้าคุณ รถคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงรถหนูหรอกค่ะ รถหนูมีประกัน พี่เป็นห่วงตัวพี่เถอะ เจ็บมากไหมคะเนี่ย
ผมไม่เป็นอะไรมากครับ ถ้างั้นผมขอตัวไปส่งออเดอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะ complain ผม
ไม่ได้ พี่ต้องไปหาหมอก่อน เจ็บขนาดนี้แล้วยังเป็นห่วงออเดอร์อีก
ผมยังไหวครับ เดี๋ยวผมส่งออเดอร์เสร็จ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปโรงพยาบาลครับ
ไม่ได้อะพี่ หนูไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นอะ เอางี้เดี๋ยวหนูจะเรียกรถพยาบาลมานะ ส่วนอาหารอะเดี๋ยวหนูจะไปส่งเอง พี่ถอดเสื้อแล้วก็เอาเบอร์ลูกค้ามาให้หนูนะ ถ้าหนูส่งอาหารเสร็จแล้วอะจะตามไปที่โรงพยาบาล ส่วนค่าใช้จ่ายพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวหนูจัดการให้เอง
ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ